สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเด้อสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะมื้อนี้ก็พบพ้อกันคือเก่าเนาะพี่น้องหลังจากที่เฮาขึ้นมาแต่ โลกกาก็สิมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะสิมาตำมะฮุ่งให้เพิ่นก่อน อันเด้เนาะเส้นมะฮุ่งก็ สับไว้แล้วเรียบร้อยมากินกับอัน หมากกะทินหมากกะทินอ่อนเนาะเอามาแต่โคกมันให้ นี่พี่น้อง เดี๋ยวเราก็จะมาตำเนาะอันนี้ก็สิเป็นหม้อหม้อหม้อแกงไก่ หม้อแกงไก่เนาะแม่สาวคุณเพิ่นแกงไว้แล้วเพิ่นให้เราปรุง มาตำหมักพริกก่อนพี่น้อง หมักพริกก็เป็นหมักพริกแห้ง ตอนนี้ก็บ่ายแล้วเนาะก็บ่ทันได้กินข้าวกินน้ำก็เริ่มหิวแล้วแหละพี่น้อง ก็สิมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะอยู่นาสาวคนมื้อนี้ นาสาวคนเนาะ เมนูก็มีสองเมนูเนาะ มีแกงไก่กับตำบักหุ่งพี่น้อง แกงไก่กับตำบักหุ่งเนาะมื้อนี้
คุณหาอะไร
หามี
มีดกับอันนั้นแหละ
ย้านมันบ่เข้าอะมันอันคมมันบ่มีเลยมีดเจ้านี่ หมักพริกแห้งอันนี้บ่ใส่
แม่นแม่น
คือสิยากหมักพริก คันได้หน่อไม้ส้มใส่นะแม่จะบอกให้ใส่หน่อไม้ส้มใส่เลย
ใส่เลยบ่ มะเขือยังไม่ได้เปื่อยนะ
โอ้ยหน่อไม้ส้มสิเป็นหยังเด้ใส่หึงก็ได้มันบ่เปื่อยดอก
อือยันวาเนาะ
คันใส่ผักเลยเออ ผักอีตู่อีตี่มีติทีนี้
บ่มีบ้านข่อยบ่มีผักอีตู่
<laughs> สาวคนแกงไก่ ไก่ซื้อหรือไก่คั่วเองอันนี้
ข่อยคั่วตั้งแต่สี่โมงเช้า
โอ้
มื้อเช้านี่เรากินแล้วครึ่งหนึ่ง
คั่วไก่ก็เป็น
เป็นหั้นแหล้ว
ใส่บักนาว
นี่ในกระตาฮะ เครื่องกะสิพอๆแน่ <laughs> เครื่องบ่หลาย
ปลาแดกกระปุกได้นี่คือมีหลายกระปุกแท้
แล้วแต่สิใส่เนาะ
โย ข้อยก็บ่รู้แหล้วเนาะว่ากระปุกใดแซ่บ
อ้าวคือปลาแดกถุงมันมีอยู่บ่
เอ้า
มี มีตินะ
ตก
เออนี่เด้
โอ้ยมานาคุมื้อก็บ่รู้จักเนาะ
มากันมาสิเฮ็ดกินกินเฮ็ดกินมาแต่เหือนนะ
สากกะเบือ ใส่เด้เกลือ
นั่นแหละ
หมักพริกก็คือสิยาก
ตำแซ่บๆเด้อ
โอ้ย ตำเองซะไว้
<laughs>
<laughs> ข้อยย้านบ่แซ่บโลดข้อย
เซลก็บ่ได้โอ้ยบ่
อะ <laughs>
ข่อยบ่อยากปานใดตำบักหุ่ง
ข่อยก็บ่อยากปานใด
ข่อยอยากแกงไก่แฮง
ไปกินดุแล้วหัก หักตำให้คนงานเจ้า
เออคือจำบักหุ่งดกเนาะ
หึ
ข่อยเห็นเช้านี่
ข้างเฮือนเอื้อยพุ่นฮะ
อืม
ข้างทางอันหน้าเสาปลอมก็มี ห้าหกกกก็ดก ดกอีหลีหมากหุ่งยามนี่ค่ะ ฝนตกมันเนาะ ฝนตกใส่ บ่แม่เจ้าปรุงเบิดแล้วติเครื่องแกงไก่เจ้าน่ะ
ปรุงแล้ว มื้อเช้านี่ค่ะข่อยเฮ็ดต้มซั่วมื้อเช้านี่ค่ะ
ต้มซั่วไก่
อืมต้มเอาเครื่องหนึ่ง
แซ่บเสยบ่
แซ่บได
บักพริกก็หยาบอีหลีพี่น้อง ตำแต่เหิงแล้วยังบ่แหลกอยู่ มันเป็นพริกแห้งเนาะ ส่ำนี้พอแหละ ตำเหิงหลาย ครกครกเขาสิแตก
<laughs> ตำโลดเด้อ
มีแต่หมากนาวบ่มีหมากเล่น
เครื่องบ่ได้ครบดอก
กินข้าวอยู่นาเนาะเครื่องบ่ครบก็แซ่บอยู่ดอก หน่อไม้เจ้าหลายอีหลีเนาะ
อืมเอาแล้วแม่มื้อแลง
จักสิเอามือเฮ็ดหยัง
ได้บ่
ยานงยานางก็บ่มี อยากแต่หมกหั้นแหละ
เอาแล้ว
สิเอามาอยู่ดอกหน่อยหนึ่งเอามาหมก คะแนนมันสิมีจะนาง หลายอีหลีกำอยู่
ผักเนาะ
ทุกก่อเลย เกิดซ่องอยู่
แบบธรรมชาติธรรมชาติ
หน่อไม้นาเจ้านี่ แม่นบ่น้ำตาลอันนี้ กินน้ำตาลไทยเนาะ
กินน้ำตาลไทย
น้ำตาลทรายกับน้ำตาลไทยเนาะ
นี่อักแต่เหี่ยวมันจะแซ่บ
<laughs> เหี่ยวคือเจ้าของ
เบิ่งแม่ส่งก็ได้ แล้ว
ไม่ใช่น้ำบ่วงบ่
อืมโอ้
แนวนิบไว้อยู่ทางหลัง แซ่บอยู่บ่ตำบักหุ่ง
มาตำกินกล้วยกับมือ
จักบ่พอหยังบ่จัก
ตอนนั้นน่ะเครือเปื่อยฉันกิน เออซีเบิ่ง แซ่บปานใด
อย่าสมัครได้
ไก่ ใหญ่มันใหญ่มันแซ่บมันไม่โตมันมัน
เส้นบักหุ่งก็หลายหลายกินเบิดอยู่บ่
สุดยอด
<laughs>
แกงไก่ใส่น้ำไม่
ใส่หน่อไม้ส้ม
น้ำไม่ส้มแต่คือแกงอยู่แบบอยู่กรุงเทพนี่แหละ
ข้อยเห็นทำอิฐข้อยคิดว่าข้าวปุ้นเลย
เออใส่
เส้นหน่อไม้ส้มหั้นเด้
เออ
แบบขาวๆสงสัยหากะเฮ็ดได้นี่เนาะจากขาวเนาะ
อืม
คันเฮ็ดเฮิงมันสิอยากดำๆดอกหน่อไม้ส้ม
รู้แต่บอกใส่ตำหุ่งเนาะน้ำมันส้มก่อน
ว่าอิหยังก็ได้
โอ้สีสันกระตับไปตาแสบได้มันสุดตัวฮะ
บ่ แกงไก่เจ้ายังบ่อันเปื่อยอยู่
เปื่อยเลยเด้
เปื่อยแล้วก็ตักออกมาเลยแล้วจั่งไปตำหุ่งโอ้ได้นี่เฮิงหลาย ใครแต่มีหมากกะทินกินกับตำหุ่งก็ได้
ได้มากระทิน
อืม
เฮ้ย เออ
ยัง
หมอนี่มันเด็ดจังที่ก็อยากตก โอ้ยแมวตั้งบ่เที่ยง อุ๊ยใส่บ่ความ
บ่ ผักติ้วเนี่ยเอามากินกับเพียงนั้นนี่
ถือมาแล้วเหมือนกระโตกอะไร
ใบมะขาม <laughs> ใส่หรือบ่แกงไก่หรือว่าบ่ใส่บ่
ใส่ผักติ้วนี้
บ่ใบอันนี้เด้ใบมะขาม
ใส่แล้ว
แกงไก่ใส่ผักติ้วบ่
พอแหละ
บ่เผ็ดจัง เทเลยบ่หรือใส่จาน
ใส่จานเอาก็ได้
ตำแล้วเลยเนาะพี่น้อง สองจานเนาะ
สองจาน แกงไก่มื้อนี้เป็นตะกินอะไรเป็นน้ำข้นครัวคนเห็ด
ใส่น้ำมันจบ
คนปรุงคนแม่
บ่ให้ค่อยว่าเส้นข้าวปุ้นกับบ่ติอันนี้แหละ
ขาวเนาะ
ขาว หน่อไม้ส้มเจ้า
บ่แม่นแกงน้ำแกงไก่ดอกแกงหน่อไม้ส้ม พอกินท้องเถื่อเลย
พอ
เสร็จแล้วค่ะ แบ่งผักก่อน
เราต้องใส่กระโตกตัวนี้อัน
เอาเห็ดซองกระตุกเด้ซะเนาะ <laughs> น้องสาวคน มาเด้อมาเด้อแล้วเลยเด้อ
ขึ้นมาเด้อ
ไปได้น้องสิเห็นตีน
ถ้าอยากเห็นก็เห็นนะมีครูตีน
ตักหมดแล้วนะ จงให้แม่เจ้าหน่อยนะแม่ ใส่หอมเครือขืดเนาะ แกงไก่
อ่ะไป
ไก่มันอันนี้เนาะ สีแบบว่า
ก็นั่นเป็นน้ำคนครัวเห็ดแบบว่าเห็ดคนเห็ดกินแซ่บนะ
สีแบบว่าเหลืองค่ะเลย เอามาเด้อบ่วงบัดนี้ แกงไก่ตำบักหุ่งตำบักหุ่งก็สีแบบดำๆเนี่ยเพราะว่าเครื่องมันบ่ครบก็มีแต่ส่ำนี้แหละกินข้าวอยู่นาเนาะพี่น้องมาเด้อพี่น้องกินนำกัน มาเด้อพี่น้องเออข้าวเจ้าคือเป็นแนวนี้
อืมข้าวมันเป็นอยู่เฮือนก็เป็นอย่างนี้
กูสอนเขาสู้จั่วเวลาสู้ไปสิ
โอ้ย มันบูด
เขาซื้อ มันเป็นเองมันข้าวมื้อเช้านี่มันหักเป็น
นึ่งมื้อเช้านี่หัดเป็น
อืม
เรื่องก็
อืมข้อยว่ามันเป็นนำมวยนำหมู่หนึ่งบ่จัก
อืม
เรื่องเขา
ข้อยแม่ค่อยเปลี่ยนหวดใหม่
โอ้ยจักพอแล้ว
ก็ยังเป็น
อ้าวมันเป็นนำหยังวะ
เจ้าค่ะ
คันว่าข้าวลายมือยังว่า
มามานั่งขึ้น
มาเด้อมาเด้
เนาะ
มา
อ
<laughs> ข้อยว่าข้าวคือติดมือแท้ๆว่ะ
อืม
มาขึ้นมาขึ้นมา
ได้ข้าวลายอยู่แต่ข้าวบ่งาม
อืม
พวกมาเอิ้นพ่อจะคือเขา
แรงปิดปากคือแบบถึง
อิหยัง
เผาเลย
บ่ได้เล่นขี้ตมกับข้าวติดมือแล้วเด้อบัดนี้
มือกะงามๆมือลกกา
คู่ผึกๆเนาะแบบจานๆ
วันไทยเลยเขาจ้างดำนาปี
มันสี่สิบ
นี่ตามคนสี่คน
ยืมเป็นเรื่องเงิน
ไปเอาโลดอยู่เรือนกอกกันยะอยู่อืม
จองอันไหนบ่
เบิดอยู่บ่ตำบักหุ่งเนาะ
แม่มันก็บอกขักบอกบอกเปลี่ยนเนาะให้ใส่ตู้เย็นไม่ให้
เราก็ถ่ายนะเพราะ
เฮ็ดสองพากินกินสองวงเนาะ
ให้ผู้เฒ่ากาเอากาให้ตัวปียังจะไปกรุงเทพอืมมันไม่ได้เอิ้นตัวไหนเตย
ไปแต่เหิงจนลืมชื่อว่ะ
แถลงข่าวค่ะ
อืม
แซ่บเว้ย
อีตันเอาแต่คนที่ว่าควันมันกินข้าวบ่ฮอดสิบคำเช้าอย่าทำไมกูน่ะบ่กินเลยล่ะ มึงครับเราเราไปกินข้าวผักกูโอ้ยจะมาติ้งนะนี่
เขามาแซงแล้ว เขาซื้ออะไร
ซื้อเลย
โอ้ย
มื้ออื่นคันมาจะซื้อข้าวเด้อหนึ่งเสือ
โลกกลก็บ่ร้อน
ซื้อก็ได้ทำบนให้เขาชาวสอง
อืมข้าวกูจะไปทำ
เปื่อยอยู่ติมะเขือ
เลย
เปื่อย มากินได้
นั่งไกลง่ายมา
เอามา มาแล้วนะฮะเอามาก่อนนะ ดูไปบนเนี่ย
ลองกินมันดูแกงไก่ฉันเกิดขึ้น
แทงแทงเขา
แกงเขา
อืม
คนทหารก็เคยกินมื้อนี้นี่แหล้ว
อย่าขอเปลี่ยนน้ำหมูเห็นเข่ากูได้ไปชี้หาว่าอายหมูยาก ข้าวหมูที่เราคือข้าวจุ่มปุ่ม เขาก็ประกอนแห้งครับ
มาเด้อมาเด้อ
แล้วแล้วเผากับเขา เราไม่ได้กินข้าวเพลนเลย เราในวัดย่างเวียด
อื่นก็ดำน้ำ
มาเด้อมาเด้
แฟนพ่อกับแม่มันก็มีบ่เวลาหยอกกัน
หึ
มันก็เคยเป็นหยอกกันบ่
มีหยัง
ฮะ
ฮะ
เพิ่นก็เคยหยอกกันบ่
หยอกกับไผ
พ่อกับแม่มันเคยหยอกกันบ่
ธรรมดา
โอ้กูบ่เห็นจะคนบ่ปากแต่คนบ่ปากก็คือถามนะ กูจะบ่ได้กูยังดอกกู
ธรรมดานี่ค่ะ คุยกันธรรมดา
มาเด้อเฒ่ามาเด้อ
อยากเขาให้อะไรหาเอ้ยลงไปลงมาลงมาลงไปถอกันไม่เท่าสิเป็นอะไรไม่เท่าอยากเขา
หัวมันเลย
ไปได้ของเขา
คือบ่มากินเลย
แม่แม่แม่มากินเถอะ
ไม่ใช่กิน
บ้านนี้เขาก็ประกาศแล้วนะ
ถ้าเราไปบอกไปบ้าน มันเบิดปุกยัง
แพนมาเสร็จกระปุ่นน้อยจุ่มบุกข้าวข้าว
บางคนเห็นเป็น ที่พุดยังบ่เป็น นี่จะเน่ามัน กูบ่ได้ขั้นจักบาทจัก
ให้ไปถึงขั้นนะไม่ชม
มันหนักเข้ม
เอาแล้วเนาะพี่น้องสาวแพนกับอันกินเริ่มอิ่มแล้วเนาะก็สิขอจบเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดสั่นกระดิ่งให้เนาะเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราแหละคลิปหน้าพบพ้อกันใหม่เด้อคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สบายดีสวัสดี
สบายดีสวัสดี